จะละนิ้วกลางชี้นำให้เราได้รู้ประจักษ์ปฏิรูปที่เราบอกตั้งแต่ไปเรียนว่าจะถึงวันของเราประชาชนไทยชนะ ผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า คนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง นี่คือประชาชนคือทุกคนที่มีใจ
เอาไหนขอเสียงคนสุราษฎร์หน่อยแล้ว ไหนใครอยากเลือกตั้งแล้วบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนตัดสินใจแล้วว่า1 กุมภานี้เบอร์ 5แน่นอน สุราษฎร์ คุณจะพลาดไม่ได้นะครับพี่น้อง คุณจะพลาดโอกาสแบบนี้ไม่ได้ ที่จะมีผู้สมัครนายกอบจ.ที่ใหม่ชัดและโดนขนาดนี้ปรบมือดังๆให้พี่จริชาติพี่ชายของผมหน่อยแล้ว พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี ท่านต้องถามตัวเองได้แล้วครับ ว่าถ้าจะไม่เปลี่ยนคราวนี้ จะเปลี่ยนคราวไหนครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบื่อ รู้สึกเอื่อม จำเจกับการเมืองเดิมๆโอกาสของพี่น้องชาวสุราษฎร์มาถึงวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ฟันธง พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ท่านจะประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด ตอนเป็นอดีตพรรคก้าวไกล ผมเป็นอดีตหัวหน้าพรรค อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี ให้คะแนนบัญชีรายชื่อเรามาเป็นอันดับหนึ่งของสุราษฎร์ธานีครับพี่น้อง ปรบมือดังๆให้ตัวเองดูทีแล้ว ไม่ได้สสเขตแต่200,000 กว่าคะแนนที่พี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ให้มาเราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เพราะเลือกตั้งระดับชาติเมื่อปี 66 กับเลือกตั้งท้องถิ่นไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ตอนเป็นเลือกตั้งระดับชาติคนมาใช้สิทธิ์ 603,000 พอมาเป็นท้องถิ่นหายไป100,000เลยครับพี่เหลืออยู่แค่ 503,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ประมาทไม่ได้ และคงต้องบอกเล่า 90 ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ทางบ้านที่ดู TikTok Live ที่ดู Facebook Live อยู่ทั้งที่สุราษฎร์ธานีภาคใต้และทั่วประเทศ ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญอย่างไร เลือกตั้งท้องถิ่นสำคัญอย่างนี้ครับพี่น้อง นายกอบจ.พูดง่ายๆก็คือครูคลังช่างหมอ ครูก็คือโรงเรียนในสังกัดอบจ.มีหน้าที่ดูแลเรื่องการศึกษาดูแลเรื่องเกี่ยวกับครูให้กับน้องคนนั้นแล้วก็น้องคนนั้นแล้วก็น้องที่นั่งอยู่คนนั้น คลังก็คือนายกอบจ.เป็นพ่อบ้านหาเงินเข้าบ้านช่วยกันดูแลเรื่องการท่องเที่ยวช่วยกันดูแลเรื่องเกษตร ช่างก็คือมีหน้าที่ซ่อมถนนมีหน้าที่ดูแลน้ำประปาหมอก็คือมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนอย่างที่หมอจิรชาติเคยทำมาตลอดชีวิตเขาตั้งแต่เป็นอดีตข้าราชการสาธารณสุขประจำจังหวัดในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นชุมพรระนองหรือ3 ปีสุดท้ายในตอนที่ยังเป็นข้าราชการอยู่ก่อนที่จะกระโดดลงเวทีการเมืองอย่างเต็มตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีใครถามพ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ที่นี่วันพรุ่งนี้หรือพ่อแม่พี่น้องบอกตัดสินใจแล้วกาเบอร์ 5 มาแน่ๆขอหัวคะแนนหัวคะแนนธรรมชาติขอพลังของสมาชิกพรรคประชาชนแสนกว่าคนทั่วประเทศถึงเวลาพวกท่านต้องทำงานได้แล้วช่วยกันไปบอกเล่า90บอกพ่อบอกแม่บอกลูกบอกหลาน บอกคนข้างหน้าบอกคนข้างหลังว่าเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญไม่แพ้การเลือกตั้งระดับชาติครูคลังช่างหมอนี่คือหน้าที่ของอบจ.ให้คนใกล้ตัวแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวท่านนี่ลูกหลานชัยยาแท้ๆพ่อก็เป็นครูชัยยาแม่ก็เป็นครูอยู่ที่ชัยยาแกก็เรียนหนังสืออยู่ที่ชัยยา อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนที่ภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิดหรือวิกฤตสาธารณสุขต่างๆถ้าพี่น้องได้ยินกันดังนี้แล้วเห็นด้วยอย่าลืมไปช่วยกันประชาสัมพันธ์กันเยอะๆดังๆว่า1 กุมภามีการเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศรวมถึงที่สุราษฎร์ธานีนี้ด้วยคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น วันพฤหัสวันศุกร์ลูกหลานคนสุราษฎร์ธานีกลับมาสุราษฎร์ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายที่อยู่เนาะอยู่ที่นี่เกษตรกรที่อยู่ที่นี่ เตรียมตัวได้แล้ววางแผนว่าจะเข้าคูหากี่โมงตื่นแต่เช้าไปกาพรรคประชาชนได้ไหมครับพี่น้อง วางแผนกันเนิ่นๆแล้วไปเลือก แล้วถ้าพี่น้องเห็นด้วยมีการมาใช้สิทธิ์กันเยอะมากกว่า 70% ผมบอกได้เลยนายกอบจ.ของท่านคนต่อไปชื่อหมอจริชาติแน่นอนครับพี่น้องครับ ที่ผมถามพี่น้องช่วยกันคิดนะตอนนี้เลย ถ้าสุราษฎร์จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตอนนี้แล้วจะเปลี่ยนตอนไหน ผมหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้อง เขาคนนี้ลาออกจากเวทีราชการ มาลงเวทีการเมืองเพราะเขาต้องมาเพื่อเปลี่ยนพี่น้องอยากจะกาเพื่อเปลี่ยนต้องกาเบอร์ 5เอาให้ชนะขาดได้ไหมครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ จะเปลี่ยนยังไงก็ด้วยนโยบาย5เปลี่ยนของเขาพี่น้องฟังพี่ชายของผมพูดไปแล้วฟังเพื่อนของผมพูดไปแล้วคุณสิริกัญญาตันสกุลฟังพี่ชายของผมอีกคนหนึ่งเลขาพรรคประชาชนพูดไปแล้วแต่ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่านี่คือโอกาสทองในการเปลี่ยนสุราษฎร์ธานีด้วยนโยบาย5เปลี่ยน กาเบอร์ 5เพื่อนโยบาย5เปลี่ยน มันเป็นอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งเลยเขาอยู่ในระบบสาธารณสุขมาเขาบอกว่าสาธารณสุข ของสุราษฎร์ธานีต้องเปลี่ยน ต้องการเห็นการดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าดูแลผู้ป่วยติดเตียงกว่าหลายพันคนที่อยู่ในพื้นที่รพ.สต.น่าจะมีอยู่สัก90กว่าที่อยู่ในอำนาจของอบจ.อยากจะให้กลายเป็นการแพทย์เชิงรุกและดูแลบำบัดยาเสพติดไปด้วยในตัวนะครับเป็นมินิธัญรักษ์เขาพูดไปแล้ว เปลี่ยนที่หนึ่งคือเปลี่ยนสาธารณสุขเปลี่ยนที่สองคือเปลี่ยนการท่องเที่ยว ต้องเพิ่มจากที่มีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า ต้องเพิ่มทั้ง นาเขาเขื่อนถ้ำนาคือนาของคนสุราษฎร์เขาคือภูเขาเขื่อนคือเขื่อนที่สวยงามและธรรมคือสุราษฎร์เมืองคนดีเมืองธรรมะการท่องเที่ยวเชิงธรรมะเพราะอะไรครับพี่น้องเราทำการบ้านมาแล้ว สนใจอยากจะตบมือตบได้ครับพี่น้องครับ เพราะทำการบ้านมาแล้วการท่องเที่ยวปีที่แล้ว 3.6 ล้านคนครับที่มาสุราษฎร์ธานี 3.5 ล้านคน ไปที่3เกาะซึ่งดีเราต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าต่อไปไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ในขณะเดียวกันจาก 3.6 ล้านคน 3.5 ไปเที่ยวเกาะอีกแสนคนเท่านั้นที่มาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ไม่ว่าจะเป็นนาเขาเขื่อนธรรมนี่คือการที่ใช้เกาะ3เกาะที่เป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วจัดรูทท่องเที่ยว แรงจูงใจมีคูปองเมืองรองให้เขาเดินทางมาดูแลมาดูนามาดูเขามาดูเขื่อนและมาดูธรรมะของพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีกระจายรายได้ออกช่วยกันหาเงินเข้ากับจังหวัด เปลี่ยนที่3คือเปลี่ยนการเกษตร งบประมาณอบจ.ผมเขาเล่าให้ผมฟังงบการเกษตรพี่น้องเกษตรกรชาวสุราษฎร์ธานีฟังไว้นะครับท่านเป็นอันดับหนึ่งเมืองผลิตยาง ท่านเป็นอันดับหนึ่งเมืองผลิตปาล์มท่านเป็นเมืองต้นๆในเรื่องของประมงมะพร้าวท่านที่3ทุเรียนท่านอันดับที่5มีของดีอยู่มากมายงบการเกษตรอบจ. 610,000 ล้านบาทครับ เกษตรกรถ้าท่านดูตามกระทรวงมหาดไทย 190,000 คนครับถ้าดูอีกตัวแรก1 3 แสนคนครับท่านเอา 600,000 หาร 300,000 เท่ากับเท่าไหร่ครับ2 บาท เกษตรกรครอบครัวหนึ่ง ผมก็ไม่หัวเราะไม่ลงจริงนะสงสารพี่น้องเกษตรกร เกษตรกรครอบครัวหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วได้งบการเกษตรอบจ. 2 บาทต่อครอบครัวครับแต่ท่านเป็นเบอร์หนึ่ง ยินดีครับเชิญครับ แต่ที่นี่คือเบอร์หนึ่งเรื่องยางเบอร์หนึ่งเรื่องปาล์มเบอร์หนึ่งเรื่องประมง เบอร์สามเรื่องมะพร้าวเบอร์ห้าเรื่องเกี่ยวกับทุเรียน เกษตรกรเรื่องที่ดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยอบจ.มีส่วนช่วย เขาต้องการจะเปลี่ยนการเกษตรไปให้ดีขึ้นงบประมาณต้องเพิ่มขึ้น100 เท่าทันทีสำหรับพี่น้องเกษตรกรถ้าเลือกเบอร์5เนี่ยครับพี่น้องครับ เปลี่ยนที่4คือเรื่องสิ่งแวดล้อม พี่น้องทราบหรือไม่สุราษฎร์ธานีจังหวัดอันดับ2ของภาคใต้ มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายรองแค่ภูเก็ต ขยะที่ล้นเมืองอยู่เนี่ยอันดับ5ของประเทศไทยนะครับพี่น้อง 400,000 ตันคือขยะที่ยังไม่ได้รับการจัดการขอให้อบจ.ที่ชื่อนายแพทย์จิรชาติเข้าไปดูแลเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะไม่ว่าจะเป็นการลดเลิกรีไซเคิลและทำให้เมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองต้นแบบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ดีไม่ดีครับพี่น้องครับ เปลี่ยนสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด เขาบอกไว้แล้วใช่ไหมเรื่องกับมินิธัญรักษ์ต้องการที่จะมีคลินิกบำบัดคนลูกหลานผมก็ไปดูตัวเลขมาแล้วอายุ 20 ถึง 25 วัยทำงานลูกหลานรุ่นน้องของเรา ที่จะต้องมาเป็น แรงขับเคลื่อนให้กับเศรษฐกิจของพี่น้องชาวสุราษฎร์ติดยาเสพติดเยอะเหลือเกิน ต้องมีคลินิกเป็นหน้าที่ของอบจ.ของหมอที่จะไม่ใช่แค่ต้องการจะกดปราบเพียงเดียวแต่ต้องช่วยบำบัดลูกหลานน้องและพี่ของพวกเราชาวสุราษฎร์ธานีนี่คือนโยบาย5เปลี่ยนที่พี่น้องเมื่อกาเบอร์5แล้วเปลี่ยนนี่คือแผนงานของนายกคนต่อไป พี่น้องเลือกเขาวันที่1กุมภาพันธ์วันที่2ทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นผมลงมาครั้งนี้ ไม่ได้ขอพี่น้องมากมายไปกว่าที่เคยขอเมื่อปี 2566 ถ้าพี่น้องเคยเชื่อเคยศรัทธาเคยรักอดีตพรรคก้าวไกลอย่างไร เคยรักเคยศรัทธาอดีตหัวหน้าคนนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างไร 1 กุมภาอีก2 อาทิตย์เสาร์อีก2 อาทิตย์เข้าคูหาตั้งแต่เช้า8 โมงกาหมายเลข5ให้ถล่มทลาย กาภักดี เอาให้เทือนเป็นสักสุราษฎร์เลย แล้วเมื่อพี่น้องประชาชนทำอย่างที่พี่น้องเคยทำมาแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมขอให้สัญญา ว่าสุราษฎร์ธานี จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับขอบพระคุณมากครับ
นะคะสำหรับใครที่มอบกำลังใจเสร็จแล้วนะคะให้ทางให้เพื่อนด้านหลังนะคะได้เข้ามาข้างหน้านะคะเพื่อที่จะมอบให้กับทุกท่านได้เลยนะคะทีมบริหารก็เช่นกันค่ะ
ประชาชนคือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน
เอาละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพที่ระลึกด้วยกันนะคะ
ประชาชนนับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกนวันนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะขอบคุณที่หลั่งไหลกันมามอบให้กับพรรคประชาชนค่ะ เอาล่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะได้เซลฟี่นะคะกับคุณพิธานะคะคุณหมอและทีมบริหารทีมงานพรรคประชาชนนะคะ
ทุกคน